พอดีค่ะพอดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดาจะมาแกง ยอดมะพร้าว ใส่ สันนอกหมูนะคะ ตอนแรกแม่ดาว่าจะ เอามาทำไอ้นู้นแล้วค่ะ แหนมชิ้น พอดี แกงใส่ปลามีความรู้สึกว่า มันอุ่นมันจะเละค่ะเลยเอาไอ้เนี้ย นะคะแล้วก็จะใส่มะนาว ใส่มะขามเปียกด้วยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใครจะช่วยแม่ดาแกงบ้างคะมาเรามาหั่นกัน เราก็จะหั่นเป็น ทางขวางนะคะ กะให้พอดีก่อน นะคะ เวลากินจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ อันนี้ก็ขวาง หั่นหนาๆแบบนี้ละค่ะ เวลาเคี้ยวจะง่ายขึ้น นะคะหั่นแบบนี้เลยนะคะเวลาเคี้ยวจะง่าย หั่นหมูกันนะคะ มัน เนี่ยค่ะแบบนี้จะอร่อย เห็นไหมคะให้ติดมันนิดนึง แกงหมูนี่ดีอยู่อย่างนะคะแบบว่ายิ่งอุ่น มันก็ยิ่งน่ากิน ถ้าแกงปลาเนี่ยก้างเขาก็จะออกมา ถ้าจะให้อร่อยสุดๆนะคะต้องใส่ขาหมูนะคะเอาขาหมูค่ะมาแกง ก็จะอร่อยอยู่ได้หลายวัน ยิ่งอุ่นก็ยิ่งอร่อย นะคะเนี่ยแบบเนี้ยจะอร่อย แบบนี้ค่ะ ค่ะ มาปรุงกันค่ะ เครื่องแกง แม่ดาซื้อสำเร็จมานะคะวันนี้อันนี้ แกงใต้แกงใต้ใส่ลงไป กะปิ อันนี้เคยค่ะเคยใต้ นี่แม่ดาต้มไว้สักพักหนึ่งให้มันหมูมันเปื่อยสักแป๊บ แล้วเราค่อยใส่ อันนี้ซื้อเครื่องแกงใต้มาค่ะวันนี้ ใส่เคยนิดนึง แล้วแต่เราชอบนะคะ อันนี้ก็จะมีมะนาว แม่ดาคั้นไว้แล้ว น้ำตาล เกลือ ค่ะ สีจะสวยมากเริ่มใส่ เมื่อกี้หั่นไว้แล้วพอเราหั่น อึ๊บ ยอดมะพร้าว ถ้าเพื่อนจะแกงนะคะอย่าหั่นตั้งไว้นะมันจะดำ บางคนกลัวดำให้บีบมะนาวใส่นะคะช่วงที่เราหั่นเสร็จแต่ว่าไม่ได้ไม่ใส่อะไรเลยช่างมัน น้ำมะขามเปียกใส่ไปเลย มะนาวนิดนึง เพื่อไม่ให้ มะพร้าวยอดมะพร้าวมันดำ ตั้งไว้ ปิดฝาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตอนมันเดือดนะจ๊ะ เราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งใส่น้ำตาล แม่ดาใส่น้ำตาลทรายแดงบางคนใส่น้ำตาลในนู้นนะคะ สามช้อน เล็กๆ น้ำปลานิดนึงแต่คนใต้จริงๆไม่ใส่น้ำปลานะคะ แต่แม่ดาว่าแกงใส่น้ำปลาเนี่ยใส่น้ำปลานิดเดียวนิดเดียว มันจะหอม แล้วสังเกตนะมันจะไม่บูดง่ายด้วยค่ะ ผงนัว พอใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ เมื่อกี้เราใส่อันนู้นไปเลยนะคะใส่เกลือใส่อะไรไปเรียบร้อย ดูดินี่เห็นไหม ที่เราหั่นไว้ ควัน <laughs> เดี๋ยวแม่ดาชิมก่อน พอดีค่ะพอดี เดี๋ยวชิมอีก ใส่มะนาวอีกดีกว่าเอาใส่หมดเลย แม่ดาชอบเปรี้ยว ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ได้ละเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันค่ะ สุดยอด โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ็น หอมมะนาวค่ะ หอมมะนาวมาก แม่ดาใส่มะนาวเยอะ กินด้วยกันจ้า อร่อยมาก ร้อน บ๊ายบาย